กลับมาสู่ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพค่ะ บอกเล่า เก้าหกห้า ยังอยู่กับคุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงค่ะ คุณกนกวรรณคะจะพาไปสนทนากับนายแพทย์จักรกริช โง้วศิริ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่ารองเลขาธิการสปสช.ค่ะ ตอนนี้จะพาไปดูว่าการใช้งบกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงค่ะ อาจารย์หมอจักรกริชคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับและสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะค่ะ
โอ้เห็นประชาชนหลายส่วนที่เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับภูมิลำเนาค่ะอาจารย์ หลายๆท่านก็คงจะตระหนักถึงว่าจะกักตัวแบบไหนยังไงจะหาอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันควบคุมโรคยังไงบ้าง
ครับ
นโยบายในการใช้งบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเพื่อป้องกันโรคมีระเบียบหลักเกณฑ์ใช้แบบไหนยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก่อนก่อนก่อนจะบอกระเบียบหลักเกณฑ์นะครับก็อยากเรียนให้ทราบนะครับว่าจริงๆกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือที่เราเรียกกองทุนตำบลนะครับมันมีการจัดตั้งมาสิบกว่าปีแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เราก็เปิดช่องให้ในการใช้งบประมาณสำหรับเมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตินะครับหรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆขึ้นมาได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่มีการระบาดของ COVID-19 นะครับซึ่งเราก็ได้ให้กรอบแนวทางกับตัวกรรมการท้องถิ่นนะครับที่จะเอาเงินนี้ไปใช้ก็คือตั้งแต่เรื่องของการให้ความรู้นะฮะเรื่องของการรู้จักการปฏิบัติตัวเพื่อเอ่อดูเพื่อในการจัดการดูแลตนเอง ของเจ้าของกลุ่มประชาชนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลหรือการลงไปเยี่ยมสำรวจหรือเรื่องของการจัดการเฝ้าระวังหรือคัดกรองนะครับอย่างก็อย่างเช่นตอนนี้นะฮะที่กำลังเอ่อกลับไปต่างจังหวัดอะไรทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งงบประมาณส่วนนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งการไปจัดหาหรือจัดทำนะครับเรื่องของหน้ากากป้องกันนะครับหรือการจัดทำพวกแอลกอฮอล์หรือจัดซื้อสบู่เพื่อใช้ในการล้างมืออะไรทั้งหลายแหล่นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีมีหลักเกณฑ์ยังไงไหมคะอาจารย์เรื่องของการใช้งบท้องถิ่นเพื่อนะคะเอ่อรับมือเรื่องของ COVID-19 นะคะ
ครับก็หลักหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับก็ต้องนำเรียนว่าเอ่อเนื่องจากว่างบมันต้องต้องต้องใช้กับประชาชนในพื้นที่หรือท้องถิ่นนั้นๆของตนเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เน้นในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลเบื้องต้นให้กับประชาชนนะครับ อันอันอันนี้เป็นหลักกว้างๆนะครับกับส่วนหนึ่งที่เราบอกแล้วว่ากรอบของการใช้เงินได้เนี่ยก็คือหนึ่งเอาไปให้เรื่องของการให้ความรู้ให้ทำความเข้าใจกับการปฏิบัติตนนะครับในเรื่องของการจัด ระบบการเฝ้าระวังนะครับตั้งแต่เรื่องของการคัดกรองนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะฮะที่ที่มีคำสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกแห่งเนี่ยนะครับต้องมีการเอ่อก็ก่อนก็ก่อนจะเข้าถึงจังหวัดเนี่ยนะครับก็ต้องมีการลงทะเบียนว่าตัวเองไปอยู่ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งงบตรงนี้เราเราซึ่งจริงๆมันต้องใช้บุคลากรที่ลงต้องจะต้องลงไปเยี่ยมลงไปดูว่าเอ๊ะเขาเป็นยังไงซึ่งก็สามารถเอาไปเป็นเรื่องของค่าตอบแทนบุคลากรที่จะต้องลงไปติดตามลงไปเยี่ยมเยียนอะไรได้นะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่น อาจจะไปจัดหาอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นพวกแมสนะครับพวกแอลกอฮอล์เจลหรือพวกแอลกอฮอล์นะครับทำความสะอาดหรือแม้กระทั่งพวกซื้อสบู่ล้างมืออะไรทั้งหลายแหละให้ ก็ก็ให้กับทั้งบุคลากรหรือว่ากลุ่มเสี่ยงต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้แบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์
อ๋อได้ครับได้ครับก็สามารถซื้อเทอร์โมสแกนได้นะครับแต่ตอนนี้ก็แค่สำคัญว่าจะจะหาซื้อได้หรือเปล่านะครับตอนนี้มีเงินแต่อาจจะหาซื้อยากนิดนึง
อืม
หาของยากอืม
นะครับ
ค่ะ หลังจากที่มีเรื่องของมาตรการในกรุงเทพมหานคร เรื่องปิดพื้นที่บางส่วนไปแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ แล้วก็ทำให้มีคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดจำนวนหนึ่งนะคะ ได้มีการคุยกันไหมคะว่างบกองทุนตำบลของเราเนี่ยจะสามารถรองรับกับสถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหนเพียงพอต่อกันหรือเปล่าคะ
ครับ ครับก็ต้องนำเรียนนะครับว่าตอนนี้เท่าเท่าที่เรามีหนังสือแจ้งลงไปให้กับท้องถิ่นตั้งแต่ประมาณปลายเดือนกุมภาหรือประมาณต้นต้นต้นเดือนมีนานี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีท้องถิ่นที่ดำเนินการไปแล้วแล้วจะแล้วมีการรายงานเข้ามานะครับ จาก เจ็ดพัน กว่าแห่งเนี่ยก็รายงานมาเกือบ สองพัน แห่งแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโครงการไปก็เกือบเกือบ สองพัน โครงการใช้งบไปประมาณร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคือจริงๆก็ต้องนำเรียนนะครับว่านอกเหนือจากงบประมาณกลางที่รัฐบาลสนับสนุนแล้วเนี่ย งบของท้องถิ่นในส่วนที่เกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือที่เรียกว่ากองทุนตำบลเนี่ยครับสามารถ นำไปใช้และสามารถนำไปดำเนินการได้นะครับแล้วก็อยากให้ทั้ง เจ็ดพัน กว่าแห่ง ที่มีกองทุนต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถนำงบประมาณเหล่านี้ไปใช้อย่างน้อยก็เป็นส่วนช่วยสนับสนุนแทนที่จะต้องรองบประมาณกลางอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่างบประมาณของสปสช.ส่วนนี้เราจะไปเป็นงบเสริมใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับผมก็จะไปเสริมกับงบหลักหรือมาตรหรือมาตรการหลักๆอะไรทั้งหลายแหล่
อ่าเป็นงบเสริมค่ะ ค่ะ
ที่ออกมาจากนโยบายครับผม
นะคะ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยบางทีสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
ทีนี้ขอเรียนถามอาจารย์หมอจักรกริชหน่อยค่ะว่า สองพัน แห่งที่ใช้ งบประมาณไปแล้วร้อยกว่าล้าน แล้วก็มี สองพัน กว่าโครงการที่อาจารย์หมอพูดถึงเนี่ย ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันนะคะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการการป้องกันและการจัดการดูแลตนเองนะครับบางส่วนก็เอาไปประมาณเกือบเกือบ ลงโครงการตรงนี้ก็ประมาณเกือบสองเกือบเกือบสองพันกว่าแห่งแหละครับนะฮะที่ที่ที่ใช้กับเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนอีกเรื่องนึงก็คือ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการจัดหาอุปกรณ์ในการป้องกันนะครับก็เหมือนที่นำเรียนไปนะครับเรื่องของเจลเรื่องของพวกหน้ากากนะครับเอ่อเรื่องของการเฝ้าระวังนี่อาจจะมีบ้างบางส่วนนะครับเพราะว่าจริงๆต้องนำเรียนว่าหลายส่วนเนี่ยมีงบประมาณกลางแล้วก็หน่วยงานของรัฐที่อยู่ใน
ค่ะ
ที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยเขาเองก็มีงบประมาณดำดำเนินการอยู่แล้วครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันอธิบายเพิ่ม อ่า อาจารย์ลองดูนะคะว่าเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
ก็คือกรณีถ้าเกิดว่ามีผู้ติดเชื้อผู้ป่วย
ครับผม
อันนั้นสามารถใช้สิทธิ์ของ ของหลักประกันในการรักษาพยาบาลได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่างบของงบของกองทุนตำบลของเราเนี่ยจะไปช่วยเสริมในเรื่องของอุปกรณ์
ครับถูกต้องครับ
องค์ความรู้ แล้วก็การป้องกันโรคใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถูกต้องครับซึ่งอันนี้เราก็สามารถใช้กับคนไทยทุกสิทธิ์ได้เลยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกับเป็นการจัดสรรงบประมาณที่
นะฮะครับ
ที่แยกกันชัดเจนว่างบไหนสำหรับการรักษาพยาบาล งบไหนสำหรับเรื่องของการให้ความรู้การป้องกัน ใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับผมครับถูกต้องครับ
ทีนี้ขอเรียนถามอาจารย์หมอจักรกฤษค่ะว่ากระบวนการขั้นตอนในการที่จะนำกองทุนตำบลมาใช้ยุ่งยากไหมคะต้องเขียนโปรเจกต์ต้องยื่นแบบไหนยังไงบ้างไหมคะอาจารย์
อ๋อครับอันนี้เราทำแบบสะดวกให้เลยนะฮะคล้ายๆกับเราทำเป็นเมนูโครงการเพื่อให้ท้องถิ่นเนี่ยเขาเองไปประยุกต์ใช้กับในพื้นที่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จริงๆท้องถิ่นก็สามารถเขียนโครงการเพื่อรับงบประมาณไปดำเนินการเองได้เลยนะครับเพื่อสิ่งสำคัญคือเราต้องการลดขั้นตอนของทางราชการอะไรทั้งหมดนะครับแล้วนอกจากนั้นเราก็มีมติจากคณะกรรมการหลักประกันนะครับเนื่องจากเป็นภาวะฉุกเฉินเราก็ให้
ค่ะ
อำนาจกับประธานกรรมการกองทุนซึ่งโดยซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายก ขององค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆนะครับ
อบตอบจ ค่ะ
เขาสามารถ อนุมัติโครงการได้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปแจ้งในคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉลี่ยเราใช้เวลาในการเสนอโครงการ แล้วก็จนกระทั่งได้งบประมาณออกมากี่วันคะ
ซึ่งซึ่งถ้าตามระบบปกตินะฮะกรรมการเขาบางครั้งก็กว่า จะประชุมนี่ก็ประมาณสามเดือนครั้งแต่อันนี้นี่คือเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินสมมติว่าถ้าเขามีโครงการรองรับพร้อมหรือมีหรือมีมาตรการสั่งการมาจากส่วนกลางหรือจากกรรมการควบคุมโรคในระดับจังหวัดนะครับสั่ง
ค่ะ
ค่ะ
การปั๊บเนี่ยถ้าเขียนโครงการเนี่ยแล้วถ้าเกิด ตัวประธานเขาสามารถเซ็นอนุมัติได้ถ้าในทางปฏิบัตินะครับจริงๆเซ็นวันนั้นก็ดำเนินการได้เลยครับ
อืม ค่ะ
โหเยี่ยมเลยเอ๊ะอย่างอย่างอย่างเอ่อกลุ่มที่ไปตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามกลุ่มเสี่ยงในชุมชนเห็นตามข่าวก็มีอสม
ครับผม
Caregiver ที่สปสช.ไปพัฒนาศักยภาพไว้อะค่ะอาจารย์หมอจักรกฤษได้มามีส่วนหนุนเสริมตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะ
ครับผม คือจริงๆถ้าหากจะต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากว่า ตอนนี้มันมีแนวทาง ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็ในส่วนของการสั่งการเขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่โดยการรับมอบอำนาจในเรื่องของการควบคุมป้องกันโรคเนี่ยก็ก็เป็นไปตามที่ข่าวที่ออกมาว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
แต่แค่คิดว่าหลังนี้เขาก็สามารถจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้ช่วยควบคุมโรคได้อย่างเช่นออกไปติดตามคนในบ้านนั้นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเขามาจากพื้นที่เสี่ยงหรือตอนนี้มีคนกลับจากกทมไปเยอะนะครับก็สามารถที่จะไปเฝ้าติดตามได้เออมีคนนี้อยู่บ้านนี้นะต้องเฝ้าระวังสิบสี่วันนะอย่าเพิ่งออกจากบ้านก็อาจจะไปซักถามอาการอะไรทั้งหลายแหละแล้วก็ทำรายงานขึ้นมาได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือช่วยกันทุกทุกส่วนแล้วกันเนาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็รับจากผู้ว่าไปเต็มๆส่วนอสมก็รับนโยบายจากกระทรวงสาธารณสุขไปแบบเต็มๆเหมือนกันประชาชนอย่างเราๆท่านๆค่ะอาจารย์หมอแนะนำอะไรสักหน่อยนึงดีไหมคะ
ครับครับครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผม ครับผมว่าจริงๆสิ่งทุกวันนี้นะครับก็มันมีความชัดเจนนะครับว่าทุกคนควรต้องจัดการและดูแลตัวเองนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงต่างๆที่ไม่ที่ไม่มีความจำเป็นจริงๆก็ไม่ควรเข้าไปหรือถ้าหากจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ต้องรู้จักป้องกันตนเองนะครับตั้งแต่ใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็การสัมผัสอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อสัมผัสแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักทำความสะอาดนะครับอย่างเช่นถ้าอย่างน้อยที่สุดก็คือฟอกสบู่ล้างมือนะครับก็อย่างที่เขาบอกนะฮะล้างมือขัดถูทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซอกนิ้วทั้งหมดเนี่ยนะครับหรืออาจจะให้มาถึงข้อมือด้วยซ้ำไปนะฮะให้ได้สักประมาณสักยี่สิบวินาที นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของพวกแอลกอฮอล์เจลอะไรทั้งหลายแหล่นะครับแต่ต้องเน้นเรียนนะครับการใช้แอลกอฮอล์เนี่ยที่สำคัญคือหลังจากใช้แอลกอฮอล์เจลหรือใช้แอลกอฮอล์พ่นมือต้องต้องรอให้แอลกอฮอล์แห้งก่อนนะครับแล้วถึงจะไปสัมผัสได้นะครับเพราะไม่งั้นฤทธิ์มันจะไม่ออก นะครับแต่ที่สำคัญนะครับตั้งแต่เรื่องของเอ่อตอนนี้คือมันมีมาตรการออกมาเยอะนะครับแล้วผมว่าค่อนข้างจะข้อมูลหลากหลายที่สำคัญก็คือว่าขอให้ดูจากข้อมูลที่เป็นทางการนะครับทางการก็คือที่ออกมาจากหน่วยงานของรัฐหรือการสั่งการทั้งหลายแหละนะครับ เพราะว่าบางครั้งข่าวอาจจะทำให้คนสับสนได้นะครับอันนี้อาจอาจต้องระมัดระวังที่สำคัญคือขอให้มีสตินะครับก็อย่าเพิ่งเพิ่งไปอะไรตกตื่นตระหนกตกใจมากนะครับถ้าเราดูแลและป้องกันตัวเองได้เนี่ยผมคิดว่าการแพร่ระบาดมันก็จะไม่รุนแรงนะครับ
ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะดูรายละเอียดจะทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นกปท.หรือว่ากองทุนตำบลนั้นสามารถที่จะสอบถามได้กับสำนักงานสปสช.เขตทั้งสิบสามเขตได้เลยหรือว่าสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดหรือหนึ่งสามสามศูนย์โทรได้ไหมคะอาจารย์
โทรโทรติดต่อได้ครับหรือแม้กระทั่งเข้าเว็บไซต์ของสำนักงานหลักประกันนะครับก็พิมพ์คำว่าสปสช.แล้วก็จะมีเว็บไซต์แล้วก็เข้าไปที่กองทุนและที่เขียนว่า กองทุนตำบลนะครับซึ่งก็จะมีตัวอย่างโครงการให้ไปดาวน์โหลดดูได้ครับผม
ค่ะนั่นก็เป็น
ค่ะ
ครับ
เป็นข้อมูลที่นำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะว่ายังมีงบประมาณหลายๆส่วนที่จะใช้ป้องกันควบคุมโรคและเหนือสิ่งอื่นใดก็ยังขอความร่วมมือจากประชาชนในการที่จะป้องกันโรคนะคะใครที่ต้องกักตัวเองเนี่ยก็ต้องกักตัวเองสิบสี่วันเอ๊ะอย่างอย่างในต่างจังหวัดหน่วยงานของสปสช.เองอะค่ะมีการสลับกันทำงานไหมคะอาจารย์เผื่อเผื่อไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะมาประจำสำนักงานทั้งสิบสามเขตนะคะ
ครับ อ๋อจริงๆต้องเรียนนะครับว่าถึงเราจะ work at home นะฮะแต่เราก็ยังใช้การสื่อสารเพราะเดี๋ยวนี้โลกเราเทคโนโลยีดีขึ้นนะฮะนะครับทั้งเรื่องของกลุ่มไลน์ซึ่งเราซึ่งเรามีกลุ่มไลน์ซึ่งเชื่อมกับตัวกรรมการกองทุนตำบลหรือกับตัวเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอยู่ตลอดอยู่แล้วกับส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราเองก็มีกลุ่มไลน์ที่สามารถติดต่อประสานงานได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นตอนนี้เราก็พยายามใช้เรื่องของการทำ
ค่ะ
teleconference อะไรทั้งหลายเลยนะครับเพื่อเพื่อในเรื่องของการระยะห่างการรักษาระยะห่างทางสังคมไว้นะครับเพื่อที่จะได้ลดการรวมกลุ่มหรือมาชุมนุมร่วมกันเยอะๆอะไรต่างๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นในเชิงของการติดต่อประสานงานหรือเอกสารอะไรนี่เราเองมีความพร้อมอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ค่ะ เรามาช่วยกันรณรงค์เรื่องของ Social Distancing กันดีไหมคะอาจารย์ในในช่วงท้ายของรายการวันนี้ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่สังคมเองมีส่วนร่วมได้ในการช่วยกันลดอัตราการแพร่เชื้อของไวรัส COVID-19 นะคะอาจารย์
ครับก็จริงๆก็ตอนนี้ผมคิดว่าที่สำคัญที่สุดนะครับคือการออกไปสู่ชุมชนเนี่ยเราต้องเว้นระยะห่างไว้นิดนึงนะครับตรงไหนที่มีคนอยู่มากมายเราอาจจะต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อนนะครับก็ไม่ควรไปแออัดนะครับซึ่งซึ่งตามภาพบางครั้งก็อันนี้แหละครับที่เรียนว่าบางครั้งพอเกิดความตื่นตระหนกมากแล้วบางครั้งเราอาจจะขาดสติไปแล้วเราอาจจะเอ่ออะไรล่ะด้วยก็ด้วยความหวาดกลัวด้วยกลัวว่าเอ๊ะจะนั่นแต่เราลืมในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะครับโดยเฉพาะการรักษาระยะห่างกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ หลักเกณฑ์หลักการควรยังไงดี ให้แบบว่าเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วย แล้วเราก็อยู่ห่างกับคนอื่นได้ด้วยอะค่ะอาจารย์
ครับก็วิธีง่ายๆสุดนะครับผมคิดว่า คือ ผมก็หนึ่งคือเราสามารถออกไป จับจ่ายใช้ใช้สอยได้อยู่แต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดตรงนั้นมีมีคนรอคิวเราอาจจะต้องยืนรอก่อนซึ่งผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทำให้คนเราเนี่ยอาจจะเริ่มมีวินัยที่ต้องมีการเข้าคิว
อืม
มีการรู้จักรอมีการเว้นระยะห่างเพื่อให้อีกคนหนึ่งเสร็จให้เรียบร้อยก่อน พอหลังจากที่เราถ้าเราเข้าไปหรือเราต้องสัมผัสอะไรอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังว่าอย่าเอามือมาเอ่อแต่ต้องบริเวณใบหน้าอะไรทั้งหลายแหละนะครับแล้วก็เราก็พอ
อันนี้อันนี้ยากเหมือนกันนะคะ
ครับผมอันอันนี้ก็ต้องก็ต้องระวังพอหลังจากนั้นเสร็จฮะ
ค่ะ ต้องมีสตินิดนึงค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ครับครับแล้วหลังจากถ้าเราจำเป็นจะต้องเอ่ ต้องรับประทานอาหารหรืออาจจะต้องเอามือไปสัมผัสใบหน้าก็ต้องล้างมือล้างอะไรให้สะอาดก่อนหรือว่าเมื่อทำกิจกรรมทั้งหมดเสร็จแล้วนี่ก็ต้องรีบล้างมือ ต่างๆให้สะอาดหรือใช้แอลกอฮอล์เช็ดล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะไปสัมผัสใบหน้า ตาจมูกหรืออาจจะต้องหยิบอะไรเข้าปากนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ย้อนกลับมาเรื่องสิทธิ์สปสช.นิดนึงค่ะอาจารย์ หลายๆคนก็เป็นห่วงกังวลว่า
ครับผม
เอ๊ะ เราประกันสังคม เราราชการ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยสงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด
ครับ
กระบวนการขั้นตอนการใช้สิทธิ์เป็นยังไงบ้างคะ คล้ายๆกับ ยูเซป ไหมคะ หรือว่าไม่เหมือนกันเลย
เอ่อจริงต้องต้องเรียนนะครับว่าถ้าเป็นสิทธิ์ในระบบหลักประกันตอนนี้นะครับก็คือเราเองคือจริงๆต้องบอกว่าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เขียนไว้ชัดเจนมากว่าประชาชนรัฐเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ ต้องให้สิทธิ์กับประชาชนทุกคนนะครับเมื่อเกิด เหตุภัยวิบัติร้ายแรงอะไรทั้งหลายแหล่ก็คือพูดง่ายๆว่าประชาชนจะต้องไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น นะครับ
ค่ะ
นะฮะส่วนเรื่องของยูเซฟตอนนี้ก็มีการประชุมหารือกันว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้สำหรับในกรณีเนี่ยอาจจะต้องมีการเอ่ออะไรล่ะปรับ แก้บางประเด็นเพื่อให้สามารถที่จะรองรับกับสถานการณ์ได้อยู่ครับผมครับ
ค่ะ ก็คงต้องตามข้อมูลเนาะ แล้วก็หลายๆท่านที่อาจจะใช้สิทธิ์ของหลักประกันเนี่ย อยู่ในกรุงเทพมหานคร ถ้ากลับภูมิลำเนาช่วงที่มีการ ปิดบางสถานที่เหมือนที่คุณกนกวรรณพูดถึงเนี่ย เขาก็สามารถที่จะใช้บริการได้ใน ในที่ภูมิลำเนาไหมคะอาจารย์
ครับตอนนี้เราถือว่าเป็นการเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราก็สามารถให้ใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าบางท่านที่ต้องกลับไปภูมิลำเนาหรืออาจจะต้องอยู่นานๆนะครับก็อาจจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เราอาจจะไปย้ายสิทธิ์ได้เลยนะครับนะฮะ นะครับผมคิดว่าตรงนี้มันอาจจะสะดวกกับเราแล้วก็แล้วตอนนี้เราก็พยายามลดขั้นตอนว่าถ้าป่วยกับเกี่ยวกับโควิดเนี่ย
ค่ะ
ลดขั้นตอนเรื่องของการ ส่งตัวอะไรทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็มีการหารือกันนะฮะซึ่งก็จะเสนอเข้าคณะกรรมการว่าสำหรับผู้ป่วยที่อาจจะยังไม่ป่วยโควิดนะครับแต่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยซึ่งเรามีนโยบายเรื่องของร้านยาอาจจะต้อง พยายามให้โรงพยาบาลนะครับอาจจะส่งผู้ป่วยไปรับยาที่ร้านยาแทนที่จะมาแออัดอยู่ในโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีผู้ป่วยจำนวนมากและมาแออัดกันอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคืออาจจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระ คุณหมอคุณพยาบาลทั้งหลายแหล่นะครับที่จะต้องเอ่อทั้งตรวจคนไข้ทั่วไปอยู่แล้วและอาจจะต้องเตรียมการเพื่อรองรับเกิดว่ามันมันมีการระบาดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้ ให้กำลังใจทุกส่วนเลย ดิฉันเห็นบางท่านโรคเรื้อรังบางอย่างเนี่ย เขาก็ให้รับยาล่วงหน้า แล้วก็เลื่อนนัดด้วยค่ะอาจารย์ ถ้าสามารถเลื่อนไปได้อะค่ะ
ใช่ครับใช่ <laughs> ครับ
น่าช่วยกันจริงๆเนาะ ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของบอกเล่า เก้าหกห้า ของเราแล้วค่ะ มีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ มีเวลาให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดนึงเชิญค่ะ
ครับก็อยากให้กำลังใจกับประชาชนทุกคนนะครับว่าเอ่อถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองดีป้องกันตัวเองดีแล้วก็แนะนำคนอื่น ให้รู้จักดูแลและป้องกันเหมือนกับที่เราสามารถทำได้นะครับโรคนี้มันก็สามารถหมดไปได้แล้วก็การระบาดมันก็จะไม่รุนแรงเพราะเราก็จะเห็นว่าในหลายๆประเทศที่เขามีมาตรการดูแลและป้องกันแล้วก็ประชาชนมีวินัยที่ดีนะครับจะเห็นว่าอัตราการป่วยเนี่ยทั้งนั้นที่เขาเองก็ป่วยมานานกว่าเรานะครับแต่อัตราการป่วยเขาก็จะไม่สูงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่สำคัญคือสิ่งที่มาตรการต่างๆที่รัฐออกไปเนี่ย ทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือและปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดทุกคนยัง นึกถึงแต่ตัวเองแล้วยังต้องการความสะดวกสบายตัวเองเนี่ยแต่อาจจะทำให้ส่วนรวมเนี่ยอาจจะลำบากแล้วก็ที่สำคัญคือผมคิดว่า ซึ่งรัฐบาลก็พูดชัดนะครับว่า จำนวนแพทย์หรือมาตรการการรองรับเนี่ยบางที ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนอย่างเช่นประเทศอิตาลีหรืออะไรที่ที่ที่ปรากฏในข่าวนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องฝากนะครับว่าทุกคนต้องมีวินัยในตัวเองและรับผิดชอบตัวเองแล้วก็เชื่อตามคำสั่ง
ค่ะ
หรือข้อสั่งการหรือข้อแนะนำต่างๆที่ให้ประชาชนทุกคนปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คืนนี้ขอบพระคุณอาจารย์หมอจักรกริช โง้วศิริมากเลยนะคะ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์หมอดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ค่ะ ย้ำนิดนึงนะคะว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะทำกิจกรรมได้สี่ด้านด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรณรงค์ให้ความรู้ป้องกันตามแนวทางของกรมควบคุมโรค จัดหาอุปกรณ์ป้องกันค่ะ เช่นแมส แอลกอฮอล์ เจลล้างมือ เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ คัดกรองกลุ่มเสี่ยง และตรวจเยี่ยมเพื่อติดตามกลุ่มเสี่ยงในชุมชน หน่วยงาน ต่างๆก็สามารถที่จะใช้กองทุนนี้ได้ค่ะ สงสัยตรงไหนยังไงสอบถามได้ หนึ่งสามสามศูนย์ คืนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บอกเล่า เก้าหกห้า คุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงร่ำลาท่านผู้ฟัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ